ตอนนี้ก็เดือนสามแล้วนะครับ เดือนมีนาแล้วนะครับ ถึงรอบที่ผมจะทำการปรับค่า พี เอช ดินแล้วนะ ซึ่งผมแนะนำไปแล้วนะครับ ในแปลงผมเนี่ยใช้โดโลไมต์นะครับ หรือยิปซัมนะครับ ซึ่งเราจะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะครับ เราต้องวัดค่า พี เอช ดินของเราก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องวัดที่ผมใช้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดค่า พี เอช ดินนะครับ ตัวนี้มันวัดได้สามค่านะครับ มีค่า พี เอช นะครับ มีความชื้นแล้วก็มีค่าปุ๋ยนะ แต่อันนี้นะครับผมเลื่อนมาที่ด้านขวาสุดเห็นไหมเป็นค่า พี เอช นะครับ ซึ่งค่า พี เอช ให้เราดูสเกลตรงกลางนะครับ ตอนนี้นะครับค่า พี เอช ผมก็อยู่ที่ประมาณหกนิดๆนะครับหกนิดๆนะ สเกลตรงกลางนะ ซึ่งถ้าเกิน หกจุดศูนย์ นะครับ ผมจะเลือกใส่ยิปซัมนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า หกจุดศูนย์ ผมจะเลือกใส่โดโลไมต์นะ ซึ่งวิธีการวัดของผมนะครับ ผมจะวัดอยู่ประมาณปลายทรงพุ่มนะครับ เพราะว่าผมจะใส่บริเวณนี้นะ เพื่อเป็นการปรับค่า พี เอช ดินนะครับ ผมจะใส่ออกมาด้านนอกเลยนะครับ เพื่อปรับไว้รอรากทุเรียนมันขยายออกมาเลยนะครับ ถ้าลักษณะประมาณนี้นะครับหกนิดๆอย่างนี้ผมจะเลือกใส่ยิปซัมนะครับ